นี่หนึ่งกระตา เต็มเต็มครับพูนพูนครับพี่น้อง โอ้ยนี่ครับสาวรินทร์พอแล้วครับพี่น้องละโงกเหลือง นี่ดอกบานๆครับ กลางหุ้ม สองดอก อืม
เมื่อวานสีงามๆเนาะ
หลังจากพอเห็ดผึ้งดำกับมาพอละโงกครับพี่น้อง มีอีก จูมอีกสามจูมครับพี่น้อง
พี่ไข่ปลุกไว้มื้ออื่น
อืมไข่หน่อย ไข่ยังหน่อยอยู่ปลูกไว้กัน ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพอกับบ่าวเบส สาวรินทร์คือเก่าครับพี่น้องนี่ครับสาวรินทร์ครับ โอเคครับกลับมาพบกับบ่าวเบส สาวรินทร์อยู่หมายปลาบรรจรัสครับ อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ พิกัดหนองใหญ่ครับพี่น้องคือเก่านี่ละ หมายเก่าหมายประจำของบ่าวเบสเนาะ มาตามบ่าวเบส สาวรินทร์เขาไปรับชมกันครับว่าสิได้พอเฮ็ดหลายปันใดมื้อนี้ ว่าสิมันจากตาเนาะครับพี่น้อง ครับก็มาลุ้นกับบ่าวเบส สาวรินทร์เลยครับผม ไป นี่นะครับเห็ดผึ้งดำพี่น้อง
ขึ้นเทิงกกไม้เนาะพี่น้อง มีน้ำ
เกิดที่ไหนเกิดอยู่โคนต้นไม้ครับโอ้ ดอกก็โอ้พี่น้อง สองดอกเดี๋ยวจุ่มๆงามๆนะสาวที่นะ นี่ ครับ ทั้งเมทั้งลูกเลยครับพี่น้อง เบิ่งลูกมันอีกสอง กำลังออกโอ้นี่
ในโป
บานนะครับพี่น้อง มีลูกมันอยู่เหมือนกันนะ แต่สิหลอดวุดำปีเลย นี่ครับพี่น้อง จุ่มๆครับ
อืม
นะครับอีกดอกอู้ ดอกเดียวเขารอ ครับ โอ้
อ่อนๆ
นี่ครับพี่น้องโอ้ยแมงเบิดถึงแมงสอยพี่น้องนี่ ดอกนี้โอ้ยบ่ได้มาเบิ่งลายมือพี่น้องเปื่อยเบิดแล้วครับ ลงแล้วเรียบร้อย โอ้ยนี่ครับสาวรินทร์พอแล้วครับพี่น้องละโงกเหลือง นี่ดอกบานๆครับ กลางหุ้ม สองดอก อืม
เมื่อวานสีงามๆเนาะ
หลังจากพอเห็ดผึ้งดำก็มาพอละโงกครับพี่น้องเอ้ย มีอีก จูมอีกสามจูมครับพี่น้อง
พี่ไข่ปลุกไว้มื้ออื่น
อืมไข่หน่อย ไข่ยังหน่อยอยู่ปลูกไว้กัน นี่ ละโงกเหลืองพี่น้อง มันออกเป็นสีส้มๆเนาะ เรียกละโงกส้มก็ได้เนาะ มันสีส้มเนาะ
โอ้ย
โอ้
คนกับเขามากเนาะพี่น้อง
เออ
แต่บ่ได้สังเกต อยู่ข้างทาง
คนก็มาอยู่เด้แต่เขาอาจจะไม่ได้สังเกตนะเนาะ มาแล้วครับสาวริน นี่พออีกแล้วพี่น้อง ละโงก เหลืองหรือละโงกส้มนี่แหละ เออทั้งสองชื่อเนาะทั้งมันมีทั้งส้มทั้งเหลืองเนาะอยู่นำกันเลย
เอิ้นละโงกเหลือง้
โอ ละโงกเหลืองกันละ ไปค่อยเห็นเป็นสีส้มเขาก็เลยเอิ้นชื่อละโงกส้ม มาแล้วโอ้ ยังก็ข่อย
มื้อนั้นของ
โอ้ มาแล้วครับสาวริน ไปมันพอดอกเดียวเขาหล่อเนาะบ่มีหมู่เลยเว้ย ไปสาวรินพอเห็ดแป้งเบิ่งดอกเบิ่งเรื่องนี่
งามเนาะ
นี่บางนี้สิเป็นเห็ดแป้งใหญ่เด้เนาะสาวรินเนาะ
งามแฮง จ้ะ
เห็ดแป้งมันตีใหญ่ๆตรงนี้ นี่บ่เป็นกระเพาะคือกัน แป้งน้อย เออนี่วุ่นน่ะ สองดอกพุ่นเอ้ย <laughs> หน่อยอีหลี นี่เห็ดผึ้งตองครับพี่น้อง นี่ข้างขอนไม้โอ้ข้างโคนต้นไม้เหมือนข้างขอนไม้ ดอกบานเลยเนาะ มา ช่วงนี้ก็ต้องเอาไปก่อนครับ อือผึ้งเหลืองหน้าของเอาได้ปะเนาะ สภาพได้อยู่เนาะ ยังแข็งอยู่ปะ
แข็ง
อ่ะมาแล้วสาวดิ อืมพอแล้วครับแดงนะพี่น้อง อืม ออกสีแหว่งๆในจักหน่อย <laughs> บ่เป็นหยัง มีบีมีแววแล้ว เราสิได้พอเนาะ พอกอแดงแท้ๆครับพี่น้องไปลุย อือ คือขาลายพี่น้อง บานแล้วครับพี่น้องเออบ่ได้มาเบิ่ง มาเมื่อวันศุกร์ก็เก็บอยู่มื้อนี้เองเนาะ เออ มื้อนี้คือบานแล้วเลย อืมสาวขอให้กินไข่พี่น้อง อืมบานแล้วนี่ งามๆอยู่เด้ โอ้ยครับเราเล่นหอยแล้วพี่น้องเห็ดเป็นขาลายครับพี่น้อง อืม อ่ะอีกดอกนึง โอ้นึกว่าดอกเดียวเนาะ <laughs> โอ้ขาคือเหงาดีแต่ว่า อ่ะ อืมขาลายครับพี่น้อง งามเลยนะสาวรินเนาะ อู้นี่เออ แปลงกระทายแล้วตอนนี้ ยังค้าลายคือบ่พอจุ่มๆเลยนะสาวรินเนาะ บานเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยมึงครับพี่น้อง ขอไว้เด้อ พี่เห็ดขานิ่งๆครับพี่น้อง นะ อืม ดอกจุ่มๆงามๆเลยครับนี่พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว มาเบิ่งน้ำปีอีกดอกนึงพี่น้อง อุ้ย ใกล้ๆกันนี่ละ นี่เบิ่งครับ โอ้ งามบ่พี่น้องนี่แหละอยากพ่อยังซี่แล้วครับ พอจะพันดอกนี่แม่ที่นั่งไหวเลยเนาะ <laughs> เว้ย แค่สิบดอกไว้พอก็เนาะ <laughs> จากพันดอกนี่โอ้ยนั่งขับงามๆเลยเนาะ ขาลายครับขาลาย อืม อืมพอแล้วสาวสาวลายครับพี่น้อง โอ้ โอ้ดอกงามๆครับพี่น้องแหว่งน้อยนึงครับ เป็นยังยังงามอยู่เนาะ อืม นี่โหยเห็ดผึ้งดำพี่น้อง ดอกจุ่มๆอยู่แต่ว่า ถึงแมงกัดจนดอกแหว่ง นี่ ตีขานี่แน่นๆครับขาใหญ่ๆครับพี่น้อง อ้าว พอจุ่มๆแล้วพี่น้อง ตัวสิพอเนาะสาวลินเนาะ โอ้ นึกว่าจุ่มเบิดไปแล้ว นึกว่าตัวสิพอแต่บานๆครับพี่น้อง ยังเหลืออยู่ตัวจุ่มๆนี่ไป นี่ครับโอ้สาวดินพอแล้วพี่น้อง จุ่มๆครับอู้ นี่ดอกบานแล้วดอกครับ เอาจุ่มนั่นโซ่กันเนาะ คือฝ่าแต่เอาเก็บแต่สาวลิน
นั่งน้ำ
เป็นนั่งจังเลยเอาดาก
อือโชว์ก็สิโชว์ให้เบิ่ง
น้ำทิมดากนี่ จุ่มๆครับพี่น้อง อืม สาวดินนั่งเต็งเอาน้ำครับพี่น้อง แม่นดากทะลุแล้วบ่ <laughs> เดี๋ยวมีหูลายเด้ เบิ่งเด้อ เก็บเห็ดแป้งกับสาวดินเอา
นั่งบัง
เอา โอ้นั่น นี่อีกดอกนึง ว่าเกิดใหม่บ่ชุดใหม่บ่นี่ สงสัยละโงกสิออกอีกครับพี่น้องเอ้ย มาสาวดินเนาะ
จ้าแม่เด้อ จะใบใหม่
อืม มาถาเบิ่งว่าละโงกสิออกอีกรอบบ่เนาะ เห็ดแป้งออกอีกละโงกน่าสิออกอีกครับคิดว่านะ ไปครับ ไปครับโอ้ยบานแล้วเด้อพี่น้องเลย หาลายบานๆครับนี่แต่มันบานเลยช่วงนี้ จุ่มๆส่วนหน่อยเนาะครับพี่เนาะ เอาสิหายากเลยเด้อจุ่มๆ อ่า บานๆกับท้ายบานๆนี่แหละครับ โอ้นี่พออีกแล้ว บานๆครับพี่น้อง อืม นี่พอจุ่มๆอีกแล้ว พอแต่บานๆบานบ่พอบ่งามอีกต่างหาก มันจะดอกแหว่งๆเนาะ นี่มันต้องจูมแบบนี้พี่น้องที่ต้องการเนี่ยเนาะสาวลิน อืม
โอ้ยมดกัดตะกี้มองมดมาแต่ไสเนาะ
อยากพอได้จังซี่ล่ะโอ้แล้วเจ้าเบิ่งหมดเต็มสาวลินเลยครับโอ้ หมดแดงครับพี่น้องอยู่หลังเจ้านี่ ห้างมันตัวน่ะ
อืม
โอ้เบิ่งบ่ได้
พ่อ
คอคอคอ คอยกระถือกน้ำเลยนี่ข้างหลังนี่ เอาเก็บให้คอยกันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยปิดกล่องก่อน สาวลินหมุนเข้ามาครับพี่น้อง คุณนะ เบิ่งสามดอก เห็นไหม
โอ้ยหัวหลุด
ว้ายเรียบร้อย
ดอกน้อยมันบ่อยู่ ดอกน้อยมันจะเน่า
อืม ดอกไม้หัวรุดเลย ไป ดอกงามๆเลยหนึ่งสามดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวมันพอเห็ดแป้งนี่ เห็ดแป้งเออนี่ โอ้ปิดถาดปิดถาด เมืองถาดอืม ลิ้นพอเองก็อึบมนมนเข้าไป นี่ ให้ล่ะ นี่ ตัวใดก่อน
ตัวนี้ก่อน
เอาบอกโอ้ พอสองดอกคุณตัวนี้ โอ้เอ้าสองดอกคุณตัวนั้นอยู่คู่กันครับพี่น้อง ฝาแฝด เบิ่งตีหลังหลังดอกติดกันล่ะ ขาสองขาครับพี่น้อง อืมอันนี้อีกดอกหนึ่งโอ้ถอยมาถอยมา ไปเกียร์ถอย คือ เป็นคือจังเห็ดโตงน้ำฝนเลยเนาะ ดอกเป็นโตงน่ะ <laughs> ฮะอ่านแล้วสาวลินมาแล้วนี่ครับพี่น้องสาวลินพอขาลายครับอุ้ยดอกงามเลย เอา
อืม
ดอกงามจังได้ขาคือไปสัตว์ โอ้ขาเนาะ ขาขาดสือสับมันเป็นเสือไป พอดีแล้วพี่น้อง นี่ ขาลายครับขาลาย เอ้าเรื่องหนาหออยู่ข้างขางพุ่น
อืม
นี่ดิ เรื่องหนาหอพี่น้อง โอ้ เรื่องหนาหอนั่นดอก โอ้ นี่ครับพี่น้องโอ้ เห็ดผึ้งเขาน้อยเบิ้งนี่ งามๆพี่น้อง
ผึ้งตอง
แม่นบ่
ผึ้งตอง
เออผึ้งตองโอ้นึกว่าเห็ดผึ้งเขา อืม นึกว่าเห็ดผึ้งเขาน้อย อืมนี่ครับ มาเปิดเบิ้งพี่น้องโอ้นี่ ดอกสองดอกครับพี่น้องเอ้ย อืม นะ อืมอีกดอกนึง อืม เป็นนะ ดอกบานๆไปแล้ว
มาช้าไป
เบิ่งผู้ใดเก็บเห็ดแดงมาให้พี่น้องนี่ว่างไว้อยู่เทิงคอนนี่ คือดีแท้โอ้ยังแข็งโปกอยู่เลย เอ้า ยังงามอยู่เลยนี่ แข็งโปกอ่ะ
มอไซค์คันนั้นสองคันนั้นนะ อืม
ขอให้พี่น้องเบิ่งว่าดังปกปก
มอไซค์สองคันนั้นแหละ
วางไว้เทิงคอนเสยพี่น้อง เขาเก็บไว้ให้เฮาหรอวะเนาะ <laughs> ไป อืมให้ทำฟันดอกใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ย ไผมักกินนี่ เก็บไปขึ้น มาเบ็ดบ่เคยมักเท่าใดนี่ผุนอีกนี่ ผุนอีกดอกนึง โอ้ ใหญ่ๆเลย นี่พอจ้อยดอกจูมพี่น้องโอ้สาวลิน ตาดีขนาด ดอกดำปีปานนี้ยังพออยู่เบิ่งนี่อีกสองจูม โอ้นี่จูมงามๆครับพี่น้องนี่
โอ้ยลูกน้อย
พี่กับน้อง โอ้ขาใหญ่ๆเนาะสาวลินเนาะ
โอ้ยลูกน้อย
อ้าว เอา น้องติดคางอีกต่างหาก ไป ให้อีก มันก็ตาจ้องไว้เรียบร้อยแล้ว <coughs> อย่ามีคนมาหยาดหรอกนี่อู้บาน แต่ก็ยังงามๆเลยเนาะสาวลินเนาะ
ผึ้งนะ
นี่อู้เบิ่งไตดอกเห็นว่ายังสีดำๆอยู่ ยังอ่อนๆอยู่เลยเนาะ ไป นี่ครับพี่น้อง สินค้าลายหลีหลังต้นไม้นี่ ยางพานไปแล้ว บ่พอ มันลบหลังต้นไม้ครับโอ้ หูจากลบเนาะ ขาลาย ขาลายจุ่มๆพี่น้อง อืม นี่งามๆพี่น้อง เริ่มพอหลายแล้วพี่น้อง ก็สิพอนะสาวรินเนาะ โอ้เกือบเต็มตาแล้วตัวนี้ ไป มันน่าสิเป็นเห็ดกินได้นะพี่น้องเอ้ยงามๆเบิ่งเพิ่งสองดอก เอ้ยคันเป็นเห็ดกับไข่นี่ว้ายงามขนาดเลยนี่ อืมพอแล้วครับพี่น้อง สองดอกไกลๆกันเลย อืมมีบ่เนาะแถวนี้ ปกติคันพอจุ่มๆเนี่ยสิพอบานๆอีกเนาะสาวรินเนาะ อืม
ลมพัด ไป
โอ้ขาลายจังได๋มานอนไปไง
อืม
ถึกเหยียบบ่เนาะ
อืมล้อมันหัก
อีเบิ่งขาลายพี่น้อง ขาลายขาใหญ่อู้
อืม
เบิ่งทีละขามันไหม
ตรงนี้ดอกใหญ่แห้งเนาะพี่น้อง
เบิ่งเทียบกันนี่ปู อู้ ใหญ่เบ้อเร่อบลาครับพี่น้อง
อืม
เอ้าดอกจูมอีกบ่ อือไกลกันไหม ดอกจูมครับพี่น้องอืม งามอีหลีเบิ่งขาไหมพี่น้องบักใหญ่ครับ
ห้อยกินไปดอกหน่อย
อืม หวาย <laughs> ฟังเถิงคืองามแต่ข้างล่างจังได
อืม เด้โตกิน
อืมถาดถาดถึงถาดสวย อุ้ยขาลายอีกแล้วพี่น้อง มันมืดครึ้มแล้ววันนี้ แดดหายแล้วครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ว
หมุนไปหมุน
เฮ้ย
หมุนไปหมุนมามาหอดคอก
อืม
งูขาล่างนะจ๊ะ
อืม
ดอกมันงามกำลังเอาถาดออกก่อน
อ่า อันนี้เอาเนี้ย เบิ่งขาแต่ละถือสอย ระวังแต่นี่ครับพี่น้อง ตัวโหดลายครับปวกหัวแข็งครับ
โอ้ยถาดจะกินหมดเลย
อืม มีจูมอีกแล้วนี่ เบิ่งครับพี่น้อง พอดอกจูมอีกอู้ หลายเนาะนี่ อ่า ครับโอ้ โอ้เห็ดละโงกขาวพี่น้อง <coughs> เออ บานแล้วมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
เอามาเด้อพี่น้องมัน
<laughs> มาเบิ่งพี่น้อง หอเห็ดผึ้งแดงข้ามพี่น้อง อู้โหดจากที่บ่ได้พออู้ขาแน่นตึกเลยเนาะ
แข็งปุ๊กเลย
โอ้ดอกเดียวของปลา ตอนแรกนึกว่าแต่ไอ้เห็ดผึ้งขาหนูยุ่งเนาะสาวรินเนาะ อ้ามาออกได้จังไดดอกเดียวเขาหล่อพี่น้องเอ้ย ลงเรือมาจังไดนี่มาเกิดไหม เฮ้ยใส่สิออกอีกรอบบ่ <laughs> บ่าวเบกภาวนาให้มันออกอีกรอบเด้อสิได้ เบิ่งกันอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปลุยครับพี่น้องไปต่อ โอ้นี่ครับสาวรินพอเลี้ยงนาฮอพี่น้อง ผึ่งเลี้ยงนาฮอ เห็ดผึ้งดำพี่น้อง
โอ้ยลงแล้วเนาะ
เอา
เขาจับนี่
โอ้ บายบายน้อยนึงก็เอาบ่ นี่มาแล้วพี่ พี่ บาน นี่ก็จุ่มๆงามๆครับพี่น้องยี่ อือ ฝนก็มาเนาะสาวเล่นเนาะ
จ้ะ
โอ้ยสิฝ่ามันยังเนาะกำลังเก็บ เห็ดมวนๆนี่ไหม
อะไรเฮ็ด
ดอกหนึ่งก็ลงเนาะโอ้สี่ดอกเลย ได้สามครับลงหนึ่ง มา
โอ้ย
โอ้นี่ดอกนี่ก็ลงครับพี่น้อง เห็ดผึ้งดำพี่น้อง นี่ของสาวลินเป็นยังไงครับโอ้ยสาวลินพอเห็ดผึ้งดำอีกแล้ว โอ้
ไปสวยเนาะ
ดอกยังไงครับ งามขนาดครับพี่น้อง โอ้สาวลินพอครับ เห็ดปวกโต้งน้ำฝนพี่น้องโอ้ สูงยุงครับหมูหนึ่งครับพี่น้อง เอาไปให้แม่ยวนตำปนเนาะ ตำน้ำพริก แต่หนึ่งกับปลากระแสบได้เนาะหนึ่งกินกับปลาปลาหนึ่งนะ หนึ่งใส่ปลาเลย มันก็จีกุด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 เนาะ แสบขนาด มาแล้วพี่น้องมาแล้ว แม่นสิหล่นตาแล้วติสาวลิน
ยังยัง
บ่ อืมไป นี่ได้อีกสองดอกหน่อยๆนี่เลย นั่นน่ะ โอ้เก็บโบเบิร์ดนะสาวลินเสียดาย
โอ้เสียงฝนไหม
ยังฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปถึงไหน
มาเจ็บ
ตวดมาเลยอะ เสือกันฝนกับบ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ยโอ้ยฟังเสียงฝนครับพี่น้อง สิมาฮอดแล้ว บ่าวเบสเสียจังไดดีไปเฝ้าไปออกไปทางพี่มะ เจ้าคือสิยางไปทางพุ่น สิมาฮอดแล้วพี่น้อง
ไปยื่นเราอยู่หันละ
ก็นั่นแหละเฝ้าไปหนีทั้งพี่เอาจะสิไปทางใด โอ้สาวลินหลงทางเลยพี่น้อง นะครับมาหอดหัวแล้ว เรียบร้อยดี อืออ๋อ ขออนุญาตเก็บกล่องก่อน ไปจังใดก็ไปสรุปยอดพุ่นแล้วครับ บ่อยู่รถก็อยู่บ้านพุ่นแล้วครับ ไปเด้อพี่น้อง โอ้เบิ่งสภาพอยู่หนองใหญ่ครับพี่น้อง บ่าวเบสเขามาลบผลครับ อยู่เต็อยู่แต่นี่เต็นท์ของพ่อครับ เราเฮ็ดไว้นี่ เออ ฝนตกแห้งครับพี่น้อง ตกบ่เศร้าเลยหลังจากที่ฝนซากอะลุยต่อรอบสองครับพี่น้อง
มันจะเป็นหวัดแล้วเด้อพี่น้อง
ไป เห็ดชุดแรกเอาเก็บเข้ารถไปละเบิ่งนี่ เปียกเบิดนี่
เยี่ยมอื่มก็ได้ถอดออกหมด
เดี๋ยว ลุยต่อแบบเปียกๆนี่แหละครับพี่น้องไป ตอนแรกว่าสิกลับบ้านเปลี่ยนใจครับบ่กลับละ
มันหยุดตกหัว
<laughs> ลุยต่อเอาให้มันได้เต็มตานะพี่น้อง ตอนแรกมันก็เกือบเต็มละ นะ โอ้เห็ดปวกไก่หน่อยครับพี่น้อง สงสัยเห็ดปวกใหญ่กำลังสิออกครับพี่น้อง นี่ล่างบอกเห็ดที่ดีครับ พี่น้องเห็ดผึ้งตองบ่สองดอก
โอ้ย
เออ
มันถึงนะ
อืม
เห็ดผึ้งเข้า
ผึ้งทอง
อืม
เขาหลังชมพู ทองเหลืองโอ้มันลงนะ บ่ได้แล้วอันนั้นก็เอาบ่ได้เด่นนะ
อันนี้จะขึ้นล่า
มันเถามันขึ้นลากก่อนเนาะฮะ
อืม
นี่พอจนได้พี่น้องเพิ่งขาลายครับ
อ
โอื
มโอ้้ย
สภาพ ผู้ใดอยู่ขา
งามอยู่
ขาเสียซื่อฝนตกทำใส่เนาะ ดอกเปียกเบิด
สวย
วันหนึ่งก็พอเน่าๆสุด ว่าสิแหกหมานเนี่ยได้มาแหกหมานดอกแบงๆพี่น้องเอ้ย นี่เอาดินมาแหกหมานแล้วบัดนี้ของแท้ครับ เออรอบสองนึกว่าสิบ่ได้ดอกงามๆเนาะนี่ดอกจูมอยู่ครับพี่น้อง อืม งามอยู่เด้ เอ้ยถึงขาขาถึงแมงเจาะเนี่ยจังหน่อยกับบ่เป็นหยังเนาะ จุ่มๆงามๆอยู่ครับพี่น้อง มาแล้วครับรอบสอง เฮ้ย ลุยต่อครับ นี่พอดอกไงครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิเป็นจังได เห็นมันด่างๆแข็งอยู่บ่
โอ้แข็ง แข็งดี
โอ้เฮ้ย โอ้แข็งดีบ่
แข็งปกเลย
อืมมันถึกน้ำฝนเนาะ
ฝนมันเลยเป็นแบบนี้
อืม แต่ต้องฟ้าไปลวกได้มื้อนี้ งั้นมาฟ้าลวกบ่ได้เลยครับนี่ มื้ออื่นละลายเลยแหละอืม เห็ดเพิ่งเขาน้อยว่าเขาหัวหยอง นี่ เบิ่งพี่น้องสองดอกครับ เบิ่งเบิ่งนี่ ออกจังไสวะอยู่จังซี่เอออิหยังกัดขา อืม เห็ดเพิ่งไข่พี่น้อง อืม นี่เห็ดเพิ่งไข่ โอ้ย งามครับพี่น้อง เห็ดแดงหนาพี่น้อง อืม โอ้เห็ดแดงหงาครับพี่น้อง มาแล้วครับ
แม่ง
เห็ดผึ้งดำพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ๆครับ อือ พึ่งนะให้ละมือเฮ้ย ดอกใหญ่ๆครับโอ้ยนี่ครับ ต้องฝากเก็บครับพี่น้องโอ้ย เอาเร็วเห็ดผึ้งไข่พี่น้อง อือ โอ้มาเบิ่งเห็ดไข่เขียวพี่น้อง นี่เห็ดไข่เขียวอยู่ใต้ใบไม้นี่ อืมให้สาวลินเปิดให้เบิ่งเด้อ โอ้เห็ดไข่เขียว หอมบ่
ดอกนี้
โอเค เพิ่งไข่อีกครับ อืม มันเสียงรถแมวมาหรอ อืม สาวลินกินเม็ดอันนี้ให้เบิ่งนี่แดงๆนี่ ขันยามหิวเด้อครับอยู่ในป่านี่กินได้ครับ นี่ลักษณะใบที่เป็น แบบนี้ ก็หายหิวได้แก้ได้ครับ ครับหลังจากที่บ่าวเบสได้ออกมาจากป่าที่เรียบร้อยนะครับ นี่มาเบิ่งผลงานบ่าวเบสครับพี่น้อง นี่หนึ่งกระตา เต็มเต็มคร
ไปัเดินเดินไปเดินเดินไปเดินมาเดินไป
บพูนๆครับพี่น้อง หมานครับมื้อนี้
ไม่รู้ไปเพาะไปเจอ
โอ้ฟุก
ขาลาย
ละโงกกับพ่อครับ ขานกยุงกับพ่อ อาทิตย์บ่ได้พ่อ ช่วงหลังๆนี่ก็ได้พ่อ
เอาอยู่ข้างล่าง
อ่ะที่มันหายากล่ะนี่ขานกยุงก็ไอ
ตรงนี้แหละ
เห็ดผึ่งไอ้นี่ เห็ดผึ่งแดงข้ามเนาะครับผึ่งเห็นกลับมาครับพี่น้อง แล้วนอกนั้นก็เป็น ขาลายเห็ดผึ่งดำเห็ดผึ่งไข่ปกติเนาะกับอันนั้นได้อยู่ตลอด ครับนี่ก็มาพอละโงกละโงกก็ ออกแน่บ่ออกแน่ครับ เป็น ออกเป็นบางหม่องครับพี่น้องอ่ะ โอเคครับสรุปว่านี่แล้วก็เห็ดพวกเห็ดแป้งเนาะเห็ดรวมๆทั้งรางเนี่ย อ่าเห็ดแป้งก็พอบ่หลายเท่าไหร่ดอกครับ โอเคครับ ก็ก่อนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสนำแน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเบสกับสาวลินเฮ็ดคลิป ต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของบ่าวเบสนะครับ แล้วก็ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ และ <laughs> แล้ว ก็บ่มีหยังมากมายแล้วเนาะบ่าวเบสก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายไปพ้อกับบ่าวเบสสาวลินคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ
อุ้ยทำไมสวยแท้แม่เอ้ย
ไปครับ